โอ้
อืมสูตรเก่าเลยอืม
โอ้มาแห้งเลย
อืม
โอ้
อืมนี่ลูกเนาะ
มั่นใจว่าเพิ่นเอา
อ่า
นั่น
อยู่
โอ้มาแห้งเลย
ปากกา
ปากกาเขียนแล้วบัดเนี่ยโอ้มาแห้งโคตร
อืม
มาแห้งแทบจะไม่ทันเลย FC จับภาพแทบจะไม่ทันเลย FC ทันอยู่เนาะ
อาก็จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมา อาจำหัวยังก็มันมีจะทำจิตของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี อาคืออาลูกเต่าเราหลานพร้อมทั้งผู้ขายเองก็ขอนำมางีพอ
เลขอย่างนอโดเลข FC เลขอย่างเดียวเอจะส่ง ค่อยส่งกัน
อาเบิ่งให้มันตรงๆ อาสามโตบนสองโตลาง อาจจะสุมาให้อาแปดคู่เก้าคู่ผู้ขาบ่เอาเด้อาคือหมักสามโตบนสองโตลางขอให้มันเป็นจริง อาลูกเต่าเราหลานว่ามีเงินมีทองที่ไปจับจ่ายใส่สอยเด้
ถอดทางไหม
หกสองหกสองหกสองห้า FC หกสองห้า
อ้าวทีนี้ยังสองตัวลางเปิดขึ้นมาให้มันคักๆเบิ่งอีพอ
หกสองห้า พิมพ์มาหน่อย FC พิมพ์นะครับหกสองห้าหน่อยนะครับพิมพ์มาให้แอดหน่อยนะครับ
ที่ปิโสพระวาข้าพเจ้าจะขอเลข ยันเลขรางวัลที่หนึ่ง
หกสองห้านะครับอ่ะ
อาเราจงบันดาลในจักขุทวารมโนทวารนะชาในติอิติปิโสติปิโสพระวาข้าพเจ้าจะขอเลขเลขยันเลขรางวัลที่หนึ่งเราจงบันดาลอาในจักขุทวารมโนทวารนะชาในเย
หกสองห้าพิมพ์มาหน่อย F FC นะครับพิมพ์แล้วก็สาธุดีเดอร์สองสี่นะครับ
เอา
อ่ะ
อาเสือเอาแน่อาบ่ว่าสิเป็นอาลูกเต่าเล่าลานก็ดี อยากจะทราบ อาจงขอนิมนต์ท่านเร็ว
หกสองห้านะครับ แล้วก็สองสี่เนี่ย เดี๋ยวสี่สองสองสี่ฟังเอาแล้วฟังเสียงครับ
ๆอามันขอให้เป็นจริงเบิ่งอีกฟองอาเบิ่งให้มันคักๆอาขอให้เปิดให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงอีกจักเที่ยหนึ่งเบิ่งอีพองอาคือผู้ข้าก็ยังสงสัย อาเบิ่งให้มันคักๆอาถ้าเบิ่งบ่ได้อ่านบ่ออก ฟังบ่คักก็ฟังเอาให้ดีๆเด้อลูกเด้อ อาฟังเอาให้ดีๆอาเนี่ยพออาเพิ่นพร้อมอกพร้อมใจกันสิให้เด้อาเพิ่นบอกว่าหก สองห้าเด้อลูกเด้อหกหกสองห้า
โอ้โห
โอ้ยหกสองห้า
โอ้มาแห้ง
หกสองห้าลูกหกสองห้าล่างสองสี่เด้อ
สองห้า ลางสองสี่ลางสองสี่สี่สองนะครับลางสองพิมพ์ FC พิมพ์นะครับ มาแห้งนะครับหกสองห้าสองสี่นะครับลางสองสี่ตัวเดียวนะครับ
อาหกสองห้าเด้ออาหกสองห้าอาล่างสองสี่อาเล่นได้ลูกเล่นได้
ครับ
นับตั้งมือนี้ต่อไปบ่มีมือเขียนมือเปลี่ยนนะอาซื้อเอา
หกสองห้าลางสองสี่สิบสี่นะครับ สาธุ สาธุ
อืมเลขถูกมันคือจั่งตรงกันตัวนี้จุดได้ห้าสี่สองอันนี้มาให้กลับกัน
อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี อ่าหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดี อาที่นี้ผู้ข้าเอง อาก็สิได้ขอคืนร่างให้แก่ผู้ข้าเบิ่งอีกกว่าอ่านำได้หลาย
คุณผู้ชมตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับ
ได้มา
อาจารย์แมวนะตัวเลขเราก็ได้แล้วหกสองห้าล่างสองสี่
เพิ่นบอกว่า
หกสองห้าล่างสองสี่
มาบอกไม่
ตาเซนะครับ เข้าร่างมาบอกเลขนะครับหกสองห้าล่างสองสี่ก็ขอบคุณ
เพิ่นว่า
FC
ว่ามันเป็นจริง อืมอืมอืมโอ้หมวดนี้คือสิย่ำครับย่ำให้เขามาย่ำ
ย้ำยังไงจัน
คันว่าว่าอันนี้ก็สิเพิ่นสิตบใส่ฟังความดีเด้บ่แม่นนี่ก็ได้ มันไหนมันบ่อยากเฮ็ดอันถึง
อืมเพิ่นมาย้ำตัวเลขคักเลยงวดนี้
เออสองสี่
สองสี่กับ
สองห้าบ่
หกสองห้า <coughs> สองสี่กับหกสองห้า
สี่กับหกสองห้าเนาะ FC เนาะ
เลขสวยนะครับงวดนี้นะครับ
เอาที่ว่ามีวิทยา
เอาค่อยก็บอกว่าอยู่หน้าช่อง
อ้าว
พ่อประมูหมอลำจ้างไปโทรหาค่อยเลยวันนั้นค่อยไปได้นะ
เจริญเจริญเด้ออีพ่อเด้อ อาบ่ว่าจะเป็น
ก่อนจบคลิปนี้แอด
อาพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้า
วันนี้จะเข้าเมือง
มินไว้
ทางแม่นางธรณีก็ดี
นี่พอดีมีคนบอกก็เลยมานี่ก่อน
อาพร้อมทั้งเจ้าไฮ่เจ้านาเจ้าห้วยเจ้า
แล้วมาท่านเอาเขาเมืองสับ
จ้ะ
หนองพร้อมทั้งเจ้าป่าเจ้าดง
บ้านเลขที่ก็มี
อาก็ดีรักษาอยู่ในสถาน
ไม่เข้าเมืองเลยมานี่
หนึ่ง
ที่ที่นี้
ก่อน
แปดนะครับอืม
ก็ดี อาถ้าหากว่าผู้ขาเองอาได้พาลูกเต้าเหล่าหลานได้พา FC ของเพิ่นมาอาลองขอนำอีพอเด้อาบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายอามาขอด้วยความดีถ้าหากว่าผู้ขาเองมาด้วยความดีมาด้วยความถูกต้อง อากะซอยเหลือผู้ขาเปิดออกมาให้มันตรงๆเด้อพอ
ที่ไป
อาจจะให้ตกต่ำเขาเด้เฮ็ดหยังลงไปก็จะให้น้อยหน้าต่ำตาคนอาบ่ว่าจะสิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดี อาอยู่ในสากลโลกนี้ก็ขอให้ได้มา อากราบมาไหว้เจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดีให้ไหลมาเทมาเด้อบัดนี้ให้เจริญเจริญอาลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้ง FC เพิ่นนั่นล่ะเดินทางไปไสมาไสก็นำปกปักรักษาดูแลเพิ่น อาเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทอง อาให้ไหลมาเทมาให้เจริญเจริญสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เอา
สาธุสาธุครับ
ได้แล้วล่ะเฮา
ได้แล้ว
ชื่นใจใจ
ครับครับเอซี FC เนี่ยเด้อบ้านเลขที่ก็หนึ่งเป็ดนะเพื่อ อาจารย์มาทำอะไรตรงนี้เมื่อสักครู่นี้ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งแปด
จ้ะนี่ก็สวยนะ ยังไม่ออก
วันบวงสรวงที่
ครับอาจารย์
หวยทับท่านศรีสะเกษ
ครับห้วยทับทันครับ แนวทางวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับหกสองห้าสองสี่อาจารย์แมวครับ ห้วยทับทันงวดที่แล้วมาตรงนะครับสี่สามครับ ตามต่อครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดครับ
ครับ
ต่อ
อาจารย์แมวงวดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เพิ่ง งวดนี้เพิ่ง
หกสองห้า
ครั้งแรกเนาะอาจารย์ที่
อ่ามันก็ยังเอาจั่งซี้เด้อ
สองสี่
ครับ
งวดที่แล้วสี่สามเต็มๆเนาะ
อ่าคือว่าผมเอง
ถ้า
ผมก็มั่นใจแล้วล่ะ
จ้ะ
อ่า แต่ว่ามื้อมันสิออกผมสิมา เบิ่งให้
สองห้าสี่
แน่นอน
อันเดียวกัน
เบิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้มั่นใจบ่ครับอาจารย์
มัน
อ่าไม่มั่นใจ
อันเดียวกัน
มันใจแล้ววันนี้
ที่อาจารย์แมวถืออยู่
ครับ
เด้อ
ตอนนี้นะคะ อันเดียวกัน
เนี่ย
มั่นใจสุดๆจานตัวไหน
ตัวนี้
สุดๆเลยครับตัวนี้เอา
ถ้ามันขึ้นไปบ่ขึ้นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น
อืม
เลขนั้นบ่ขึ้น ถ้าเป็น ถ้าแม่นว่ามันเป็นไปได้อีหลี ถ้ามันหลบหลีกอีหลีก็คือสิขึ้นไปเป็น
เจ็ดสี่อะไร
สามห้า
ก็ข้างล่างสี่สอง
แค่นั้นเอง
ให้สี่
เด้อ
ล่างเลยนะคะ ให้แค่ส
บ่ขึ้นเหรออาจารย์
เนาะอยู่ล่ะ เพิ่นเปิดคักปานนี้เทิงห้องเทิงไห้ที่ตนหลาย อืม ซอยเหลือ
ตัวนี้สีแดง
สิได้ได้ซ้ำจะให้ซ้ำงวดจะได้
มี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 ครับท่านท่าน
งวดนี้ก็สิได้
เอาเอาจับตัวสีแดงครับอาจารย์ท่านอาจารย์ค่อยจับตัว
สิได้มาอีก
อยากให้จับสีแดงจะได้มองเห็นชัดๆ
สีแดง และจับสี
อืมสีแดง
นะคะ
อ่าอ่าอ่าสี
โดยอ่ะ
เพราะว่าสีน้ำเงินมองไม่เห็นนะอาจารย์
แดง อ่าเอาเอาเห็นบ่
อ่ะชัดขนาดนี้เอา
สีแดงชัดกว่าค่ะอาจารย์เพราะ
อืม
อ่า
ว่ามันตัวเดียวกันอยู่แล้ว
อ่า
สีแดงชัดกว่า
บักละบักละ
แดงนี่แหละมันเข้าที่หนึ่งนะคะ ให้จับสีแดงจะได้มองเห็นชัดๆฮะ
อืม ยังไง
ชัดดีไหมคะ ชัดแจ๋ว
อ่าโอเคครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ กับอาจารย์แมวงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ
ยายชอบตรงไหนรู้ไหมยายชอบสองห้าที่มันเข้ากันกับเลขทูปที่สีขอรภูมิน่ะ
ก็เป็นแนวทางด้วย FC นะครับ คอยดูกันว่าจะได้
แปดห้าสองอ่ะมันเข้ากันพอดี
ตัวไหนอีกนะครับ อาจารย์งวดนี้น่าจะไปหลายที่อยู่เนาะ
เพราะว่าวันบวงสรวงวันนั้นไงวันที่สิบแปดน
มืออื่น
ครับ
ถ้าไปนำไปเด้อ
ะ
ครับ
นี่อยู่มึงเนี่ยที่
เขาเพิ่นเปิดเด้อ
ครับแล้วก็
บวงสรวงไง
อยู่อำเภอโพนทราย
จะมี
เลขทูบอ่ะ
หม่องนี้เพิ่นบอกว่ามันแข็งแรงบ่มีอาจารย์
อืม
แปดห้าสอง
ใดไปแตะได้
ครับ
คือเขาสิรับไปมื้ออื่น
มันอันเดียวกันกับอาจารย์